เริ่ม
เอาอันนี้นะครับเนี่ย
เอาน้ำใส่แก้วมาน้ำใส่แก้ว แก้วใส่น้ำไอ้สัส เออแก้วใส่น้ำมา แก้วใส่น้ำมา เอาไม่ให้ได้วะเนี่ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปแก้วเลยเอ้ยไอ้สัตว์เอาเลย โยนเข้าไปเด็ก
โอ้ยถึงโม่
มึงขี้เหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยพอ
เฮ้ยโดน
ไปไป
เฮ้ยพอพอเลิกเล่นเลิกเล่นให้ครูมา ครูมาไปไปไปมอนเลิกเล่นมอน มอนอย่า เล่นเล่นครูมา เฮ้ยไปไปเร็วดิ เร็วสัตว์มอนพอ เฮียพอแล้วสัตว์ไปไปไป
เอาเลยครับ เอามาประตูก่อน เจอแน่ไอ้สัตว์ ไอ้ถ่ายคลิปดิ
เดี๋ยวนะดิ
ถ่ายไม่เป็นไม่ถ่ายคลิปดิ ถ่ายคลิปนะ ไม่ถ่ายหรอก
รถกุญแจรถกูโอ้ย
เจอแน่ไอ้สัตว์ดูดูดู
นักเสร็จมึงโดน
เฮ้ยดูก้อนนี้ใหญ่ขนาดไหนวะ
ใหญ่ป่ะใหญ่ป่ะ
โอ้ยสัตว์รับรอง
มีกุญแจบ้านบ้างนี่หิมะเลย
เดี๋ยวกุญแจบ้านป่ะมีกุญแจป่ะ
เดี๋ยวหักว่ะ
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวมันโยนใส่มึงคืนไอ้สัตว์
มันโยนมาชิบหาย
โยนไปลูกหนึ่ง
ไม่ไม่เออไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยโยนมือมัน
เอาอะไรมาวะ
เฮ้ยได้เลยได้เลย
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
ได้เลยได้เลยได้ เอาเลยเอาเลยได้เลย
เออเปิดไข่เปิดไข่เฮ้ยอย่าหมดอย่า
ไม่โง่
เฮ้ยโม่ไปช่วยดิโม่โม่ไปช่วยมันดิโม่
เด็กก็
ไอ้สัตว์มาแล้ว
ถ่ายมันถ่ายมัน
อย่ามึง พี่ข้าอย่างเดียว โดนไอ้สัตว์